วันนี้จะเจอพม่าอีกเปล่า
พม่าเลย
นี่สวยๆเนี่ย
อ๋อพม่านั่นเนาะที่ว่าเอาเอาให้เพิ่นน่ะ
จ้ะ ไปเจอบ่าวต้อมช่วงนี้
น่าจะโอ้ เอาไป โคตรเลยได้เนี่ย ของคู่ได้จ้ะพี่น้องถ้าถ่ายคุณออกคุณเองคุณออกกับพี่น้อง
ของง่ายเลย
จ้ะ ทั้งนอทั้งเหน่งเนาะบ่ต้อมเนาะงามๆเนาะ
จ้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุมสุขคนจ้าทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศนะจ้า พี่น้องจ้าที่หายไปหลายมื้อนะ สาวลุงบ่าวต้อมบ่ว่างเด้อจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวให้บ่าวต้อมบอกนะจ้าว่าไปใส่ ต้อม
สวัสดีครับ บ่าวต้อมไม่ได้หายไปไหนนะพี่น้อง บ่าวต้อมไปทำธุระไปขอทะเบียนบ้าน ทำธุระเรื่องบ้านแล้วก็ไปขอหม้อไฟ ก็เลยช่วงนี้เลยห่างเหินจากการทำคลิปไปเลยวันนี้ก็ถือโอกาส มาทำคลิปหักแหนงหน่อไม้และตัดหน่อไม้ แล้วก็มาบอก พี่น้องว่าบ่าวต้อมไม่ได้หายไปไหน
<laughs>
ยังอยู่ในใจพี่น้องเสมอมา ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศ ที่ยังติดตามคลิปของเราทั้งสองคนอยู่เนาะสาวลุงเนาะ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องจ้า
ที่ยังให้กำลังใจของเราทั้งสองคนให้สู้ๆต่อไป ไม่ได้หายไปไหนพี่น้องไปทำธุระมา
<laughs> ไปตัดหน่อไม้จ้า
พอมีเวลาเราก็มาตัดหน่อไม้
จ้าไป เอา เอาแหนงก่อนเอา แหนงแกงแซ่บคือกันเด้เนาะบ่ต้อม
นี่ก็แกงแซ่บ แต่หน่อไม้แบบนี้มันดักนั่นเนาะสลง
หน้าฝนจะแข็งนั่นเองเนาะ
จ้ะ
บ่คือหน้าแล้งเลยจ้ะ
แต่ก็ แต่ก็มีให้กินตลอดทั้งปีพี่น้องนะ
จ้า ก็ยังดีเนาะอันป้าเพิ่นใจดีเนาะให้เฮามาตัดเรื่อยๆเนาะบ่ต้อมเนาะ
บวบ จ้ะ จ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อป้าจ้า
ให้เราได้มีคลิปทำเนาะ
จ้า มีคลิปให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งว่าตัดหน่อไม้
เอายังสรุป
เอาได้แหมสาวลุงจองนานเลยพุ่น เบิ่งหน่ออวบๆใหญ่ๆเด้อจ้าพี่น้องจ้าพุ่นน่ะ ลึกออก บ่ต่ำกว่ายี่สิบหน่อเองแล้วมั้งสาวลุงว่าเนี่ย เนาะบ่ต้อม
ไหนอะมั่ง วันนี้จะ วันนี้จะเจอพม่าอีกเปล่า
พม่าเลย
นี่สวยๆเนี่ย
อ๋อพม่านั่นเนาะที่ว่าเอาเอาให้เพิ่นน่ะบ่
จ้ะ เอาหน่อไม้ แจกพี่น้อง
ออกหลายคือเก่าเนาะเฒ่าเนาะหน้าแล้งก็แหนงหลาย พอหน้าฝนก็หน่อหลายเนาะเฒ่าเนาะ
จ้ะ
มีอีกต้นหนึ่งสาวลงว่าอันลุงเพิ่นโค่นเด้อจ้ะ
อันนี้ก็เหมือนเดิม
หน่อใหญ่ๆ
เอาไปฝากพ่อฝากแม่
จ้ะ
ฝากลุงป้าน้าอาพี่น้องใกล้เคียงเนาะ
จ้า
เก็บแหนงไว้กินก่อน โอ้ยบ่ต้องเอาไปใส่ผัดกะเพราคักขนาดหลานชอบชอบ แหนง แหนงแบบนี้เนาะสลุง
จ้า
มารอเล่น เบิ่งสิพี่น้องสวยๆจ้ะ
อ่อนขนาดเนาะ
สวยจ้ะ พาเข่งมาพี่น้อง
<laughs> พาเข่งมาเลยเนาะ
พาเข่งน้อยมา
บ่น้อยเด้หน่อไม้น่ะหลายกว่า ต้นเดียวพี่น้องจ้ามีแต่หน่องามๆใหญ่ๆเลย
เห็นป่ะสลุง
เอ้ายังบ่ทันถ่ายหักเลย ย่านแต่บ่ได้เนาะย่านแต่บ่ได้หักบ่เฒ่า
จ้า เห็นแหนงอวบไง เล่นก่อนเลย ไป
เอาหน่อบ่
เอาหน่อ
จ้าเอาเลย
เลือกไม่ถูกเลยสลุงเอ้ย
คือบ่เอามือหนึ่งหักมือหนึ่งจับ
มือนี่ใส่ถุงมือไง มือนี่ไม่ได้ใส่ไงสรุป
อาเจ้าของบ่เอามาเนาะ
เห็นข้างเดียว
ติดรถมาเนาะ
สวยๆจ้ะ
ได้ทางไหนแล้วเนาะนะเท่าเนาะ
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาก็
สวยจ้า งามๆจ้ะ สวยเนาะ
จ้า เอาแหน่งก็ได้จ้ะพี่น้อง หน่อค่อยเอาเนาะเถอะเนาะเอาแหน่งก่อน
ถ่ายทันป่ะไม่รู้
เอารถ
สวยๆจ้ะ สวยจ้ะ สวยเห็นไหมสลง
เอาเลยเอาเลย
อืม ไม่ออกแล้ว ติดคาลากพี่น้อง
เอาตัวพี่ไปเนี่ยจ้าบ่เป็นหยังดอก
พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขอแต่งสักหน่อยเนาะสลง ใส่เพื่อลงตะกร้าเขาได้ กระบุงกระบุง เอานี่สลง นี่เหรอ
จ้ะ
มองไม่ค่อยเห็น
เดี๋ยวห่อค่อยตัดเนาะ
เดี๋ยวค่อยตัดหน่อ
เอาข้างพี่ก่อนเถอะพี่เน่งพี่ แจพี่
ไหนสลุง เป็นพี่น้องบอกว่าทำไมไม่เอาเนาะสลุง
จ้ะ
คนที่ไม่เคย เคยกินก็อยากให้เอาให้หมดเนาะสลุงเนาะ
จ้า
แต่มันแข็งหลีพี่น้องเลย เดี๋ยวจ้ะไป อืมไหนยาวมากเลยไปอวบด้วย
ยังบ่ทันหมดเด้อจ้ะพี่น้องเอาแหนงซะก่อนเนาะเฒ่า
จ้ะ งามด้วยไป จำเป็นต้องเอาพี่น้องเนาะ
จ้ะ เอา
สามหน่อสวยๆจ้ะ ตอนนี้พี่ คิดถึงหลานสาวเลย
เห็นเองเห็นหนอมน้อยเนี่ยบ่
จ้ะ
กินเก่งเนี่ยเนาะน้องนินเนาะ
คิดถึงน้องนินเลย ส่วนน้องเนยไม่ค่อยกินเนาะ
จ้า
รักษาหุ่น <laughs> นู่น ที่ขาเจ้าของอีกน้อง งามมากจ้า
ได้หลายคักเนาะเท่าเนาะ
อ๋อต้องเบิ่งที
เจ้าสิเมื่อได้อยู่บ่เท้าเอเล่อยู่บัดนี้
เดี๋ยวก็รู้พี่น้องนะ วางไว้ก่อนน้องเอ้ย
มาเบิ่งเป็นริมๆเนี่ยจ้ะพี่น้องบนเดียวเนี่ย โพดแล้ว
ใครเจอเบาต้มช่วงนี้แจกอย่างเดียวเด้อพี่น้อง
<laughs> บ่ได้ขายได้จ้าเต้
ได้ขาย สวยๆจ้ะ งามเนาะ
จ้ะ
จุ่มเดียวให้พี่น้องนี่ จักนอแล้วสลง
โอ้ หาหกหน่อเลย หาหน่อเลยหกหน่อนะเจ้าแหละ
อืมดูดินี่
นี่จ้ะพี่น้องจุ่มเดียวได้จ้ะ ก่อน มาทางพี่
อันเนี้ย
เอาเลย
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึง
อืมอันนี้ยาวไปหน่อยเนาะลุง
จ้ะ
แต่งไปหน่อยเนาะ
ตัดออกคอแล้วพอแล้ว
สวยไปดี
เราค่อยตัดทีหลังเนาะเท่าเนาะ
จ้ะ ขออนุญาตเอาแหนงก่อนเด้อ งามจ้ะ
มาพี่นะ อืม พี่สามสี่แนงค่ะ
แขนมั้งเปล่า
จ้ะ
สวยๆจ้ะ แหนงนึก นี่แหนงนึก
เมื่อระบแนงมาเลย
หมดแล้วจ้ะ
เบิ่งแนงกับพ่อแนงหลายขนาดเลย ไม่อยากโคขับขาบเท้าอะไรว่าบ่มีแล้วหมดแล้วอ่ะซะนะ <laughs> เอาตัดเลย
สวยๆจ้ะ เดี๋ยวสลุงเดี๋ยว
อ่อนเข้าขนาดนี้
อือหือ สวยเนาะ
อืม
ขา
ติดติดอันหันบ่เท่า ได้แล้ว
ไม่ได้เลย
มา
ไม่ออกเนี่ยนะ ต้องสองมือคุม งามเลยจ้ะ งามจ้ะ
อ่อนเนาะ
อ่อน อยู่ในดินเนาะ
จ้ะ
ไป
จ้าหน่อไม้เฮาโอ้หลายเนาะเถ่าเนาะ หลายคักขนาดจ้ะ ก็สิไปฝากพ่อนึกคือเก่าเนาะเถ่าเนาะ ไปฝากญาติๆทั้งนั้นเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ
สิบเอ็ดหนอ
เฉพาะตรงนี้บ่
จ้ะ
มีหมานำพุ่นนะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง หลายข้างหลายแน่นะท่านเนาะ เอา
หนึ่งกระสอบหนึ่งเข่งหนึ่งขม่อง
<laughs> หนึ่งตะกร้า
สุดยอดพี่น้องสุดยอดสุดยอด
หลายอีหลีนะท่านเนาะ
จ้ะ
ไปไปปอกกันให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งจักหน่อยเนาะ
ไป จ้า
ดีแต่เอากระสอบมาเนาะท่านเนาะคำว่าสั้นแล้วพอแห้งเนาะเจ้าเนาะ ฮะ
น่าจะ
น่าจะโอ้ เอาไป พูดแล้วได้เนี่ย พี่น้องพอมาถึงบ้านแล้วเด้อจ้ะ หน่อใหญ่ๆงามๆให้พ่อเพิ่นหมดเนาะเฒ่าเนาะ
แบ่งให้พ่อหมดแล้ว
อันนี้ก็สิแบ่งให้ คนมาทำบ้านเนาะเฒ่าเนาะ
จ้ะ
แบ่งให้เพิ่นกินนำกันจ้ะพี่น้อง ของอยู่ของกินบ่ต้องขี้ถี่ดอกเนาะจ้ะแจกไปหมดจ้ะ
แจกอย่างเดียว
แต่เฮ็ดเราหามาก็ยังให้พี่ให้น้องหมดเนาะเฒ่าเนาะให้ลุงให้ป้าเนาะแบ่งสู่กันกินหมดเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ อย่าไปขี้ถี่เด้อจ้ะพี่น้องของกินเนาะ
สิ่งไหนของกินได้แบ่ง
แบ่งตลอด
ให้กันกินดีกว่าพี่น้อง
ตัวใดขายได้ก็ค่อยขายเนาะเฒ่าเนาะ
ตัวไหนขายก็คือขายตัวไหนให้ก็คือให้พี่น้อง
จ้ะ แม่นแม่นแม่น โอ้
ตัวไหนขายบ่ต้องก็บอกว่าขาย ตัวไหนให้บ่ต้องก็บอกว่าให้ ไม่มี
เอาแนงคือบ่ใส่ถ่านอีเพาะเอาป้ายมาหั่นติ
ฟังไม่เลย
เอา ปอกแหนงกันจ้ะพี่น้อง หน่อทีหลังเนาะถ่านเนาะ ใช่ใช่
แต่ไม่มา
ค่ะ มันเป็นแรงไม่ หน่อไม้แบบต้มกับ พี่น้องเพิ่นเห็นอยู่ว่าต้อม
เอ๊ะ
ปอกเรื่อยๆได้จ้ะพี่น้องถ้าถ่ายคุณนอคุณเองคุณนอกับจีนานเนาะเถ่าเนาะ
นาน
แหนงก็มีแต่แหนงงาม
เราก็ว่ามีอวบ
ๆหน่อก็มีแต่หน่ออย่างเงี้ย แต่ว่ากระแจกเพิ่นเนาะ
แจกพ่อ
<laughs>
นับถือแกเป็นพ่อ
แล้วก็
ไปแวะให้พ่อตั้งสิบกว่าหน่อ
แล้วก็เอามาให้ลุงคนที่ทำบ้านเนาะทำอันอย่างแล้วพอทำอะไรนะ
ให้ลง ทำเคาน์เตอร์
ทำเคาน์เตอร์ใช่ไหม แต่บ่ได้ถ่ายบ้านให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะให้แล้วก่อนค่อยถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะ
ให้เสร็จทีเดียวเลยให้ดู
เนาะ งามๆนะจ๊ะไปไปเบิ่งปลาต้อมทะอัน ปอกหน่อไม้กันบัดนี้ หน่อก็บักหลายแหนงกระเติมนึงอยู่นะเท่าเนาะ แกงก็อิ่มหมดแล้วทั้งครอบครัวคนละแหนงก็ได้ แต่ช่วงนี้หันหน่ออย่างหลายกว่านะเท่าเนาะถ้าหน้าแรงหันก็สิแหนงหลายเนาะ
จ้า ร่วมด้วยช่วยกันทำพี่น้องสองคนผัวเมีย
<laughs> แม่น จะบ่ซอยข่อยข่อยบ่ซอยเจ้าก็บ่แล้วเด้
ช่วยกันทำมาหากินพี่น้อง รวมทุกข์รวมสุขกันมาแล้วพี่น้อง
ไปไปเบิ่งใกล้ๆจ้ะ ย่านแต่บ่ได้ปอกได้อนั่น
ปอกง่ายเลย
ง่ายเลยเนาะ
เสร็จแล้วจ้ะ นี่ก็แต่งจ้ะ หน่วยเป็นแมงตัดออกจ้ะ
เฮ็ดเอาไม้ดองก็แซ่บคือกันนะเนาะเนาะ
จ้า อืมสวยๆจ้ะ
จ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ ทั้งหน่อทั้งแหน่งเนาะบ่ต้อมเนาะงามๆเนาะ
จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดดิ่งติดตามให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลเลยนะครับผิดพลาดกันใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมสาวรุ่งต้องขอตัวลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้านี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายจ้า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้าพี่น้องจ้า ไปละจ้า